มนุษย์เป็นอันมากในพระศาสดาสอนไว้ว่ามนุษย์เป็นอันมากได้ยึดถือเอาสิเอาที่พึ่งผิดผิดมนุษย์ทั้งหลายเป็นอันมากถูกความกลัวคุกครามเอาแล้วย่อมยึดถือเอาภูเขาบ้างป่าไม้ที่ศักดิ์สิทธิ์บ้างสวนศักดิ์สิทธิ์บ้างลูกขัดยดีบ้างว่าเป็นที่พึ่งของตนของตน นั่นไม่ใช่ที่พึ่งอันทําความปะเกษมให้ได้เลยนั่นไม่ใช่ที่พึ่งอันสูงสุดผู้ใดถือเอาสิ่งนั้นๆเป็นที่พึ่งแล้วย่อมไม่หลุดพ้นไปจากทุกข์ทั้งปวงได้ส่วนผู้ใดที่ถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งแล้วเห็นอริยสัจทั้งสด้วยปัญญาอันถูกต้องคือเห็นทุกข เห็นเหตุเป็นเครื่องให้เกิดขึ้นของทุกข์เห็นความก้าวล่วงเสียได้ซึ่งทุกและเห็นมัคประกอบด้วยองปแปดอันประเสริฐซึ่งเป็นเครื่องให้ถึงความเข้าไปสงบระงับแห่งทุกนั่นแหละคือที่พึ่งอันกเกษมนั่นคือที่พึ่งอันสูงสุดผู้ใดถือเอาที่พึ่งนั้นแล้วย่อมหลุดพ้นไปจากทุกข ทั้งปวงได้โดยแท้อาสัดสดาสอนไว้